สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง VX garage ครับ ผลงานอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัว Camry ACV40 คันนี้เอามาทำหลายอย่างนะครับ มีทั้ง แท่นเครื่องแท่นเกียร์ แล้วก็เป็นเพลา balance ของเครื่องยนต์เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ที่เป็นชุดไฟเบอร์ครับ มี แตกร้าว ใน ชุดของเพลา balance ตัวที่ น่าจะเป็นตัวที่2แตกยับเลยถ้าเดี๋ยว เป็นเวลาเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะฮะว่ามันมี รอยแตกร้าวตรงไหน แต่เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปลี่ยนทั้ง2ตัวตัวที่1กับตัวที่2เพราะตัวที่1เนี่ย ตัวเฟืองเองเขาก็เป็นไฟเบอร์เหมือนกัน แล้วตัวที่2เนี่ยมีทั้งไฟเบอร์แล้วก็มีทั้งเหล็ก แล้วก็ ปรับจูนน้ำมันครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าขับขี่ เป็นยังไงเนี่ย ไปเลยดีกว่า ของเดิมเนี่ยถ้าทางท่านผู้ชมคนใดเนี่ยเคยได้สัมผัสลองขับตัวนี้มาเนี่ย บอกได้เลยว่าอาการ อารมณ์ในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอืดเลย เร่งไม่ค่อยไป รอบขึ้นช้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโดนล็อกความเร็วไว้ที่180อันนี้เราปลดล็อกความเร็วเรียบร้อยแล้วเป็น230แต่จะวิ่งได้ บ้างน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถด้วยนะฮะเดี๋ยวลองดูอีกทีตรงไหน แตะนิดเดียวแตะคันเร่งนิดเดียว แตะเร่งนิดเดียวรถก็ไปนะครับ รถเยอะเลย ต้องระวังนิดหนึ่ง หลักขับขี่ อันนี้ผมแตะคันเร่งประมาณ 30% ของทั้งหมดนะฮะ อัตราเร่งใช้ได้เลย ดีกว่าเดิมเยอะครับ เดี๋ยวเรา ยูเทิร์นกลับ แล้วเดี๋ยวเราลองสัดยาวๆดูว่า เป็นยังไง เดี๋ยวรอให้ถนนโล่งสักนิดนึงเดี๋ยวลองสัตว์ดู รถเยอะหน่อยรถเยอะ โอ้รถเยอะ ถนนโล่งละ โอ้ ขึ้น120แป๊บเดียวเองฮะ โอเค ถือว่าเป็นไปได้สมบูรณ์ฮะสมบูรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น mechanic หรือเป็นตัวการจูนก็ดี สมบูรณ์แบบทุกอย่าง โอเคเดี๋ยวเราไปจอด รถกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวจอดก่อน จากที่เราได้ไปลองขับขี่เมื่อกี้นี้ก็ ดีเลยครับพร้อมที่จะส่งงานได้เลยแล้วก็ เรื่องการสะเทือนของช่วงล่างเนี่ยที่ลูกค้าเอาเข้ามาทำเนี่ย โอเคสะเทือนได้หายไปแล้ว แล้วก็ประเด็นหลักๆที่เป็นเลยเนี่ย ก็คือขับแล้วเนี่ยสะเทือนขึ้นมาที่พวงมาลัย สาเหตุที่เกิดจากทำให้สะเทือนขึ้นมาพวงมาลัยเนี่ย เกิดจากตัวเพลา balance ของเครื่องยนต์ ทำให้เกิดการชำรุด พวกนี้ฮะมันถึงได้สะเทือนขึ้นมาข้างบน เราก็ได้ทำการเปลี่ยนละเรียบร้อย เปลี่ยนซ่อมแซมแล้วเรียบร้อยก็อาการที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่มีอาการสะเทือนละของ จากตัวเครื่องยนต์ขึ้นมาคอพวงมาลัย ส่วนท่านใดมีข้อสงสัย อยากจะปรึกษาก็สอบถามได้ตามลิงก์เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ขอบคุณครับ